สวัสดีค่ะ วันนี้จิตจะ พาทุกคนไป หาที่ถ่ายนกค่ะ แล้วก็แนะนำสถานที่ถ่ายนกค่ะ ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่นกหลายๆชนิดกกไข่ วันนี้จิตก็เลยพาพาทุกคนมาออกมาที่ วัดเฉลิมพระเกียรติค่ะ อยู่แถวพระรามห้าค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นไอ้นกไอ้นี่ค่ะ นกแขกเต้า นกแก้วโมงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมีภาพที่น่ารักน่ารัก ของนกแขกเต้าอ่ะ ช่วงนี้ก็จิตไปสองสามครั้งนะคะ ก็พอดีเออช่วงก่อนที่ไปก็ไปดูคิดว่าเขายังไม่กกไข่ แต่ช่วงนี้ค่ะเดือนมีนาในอะไรพวกเนี้ย เขากกไข่ก็ ก็จะได้ภาพบรรยากาศอะไร ที่เขาออกมาต้อนรับเรา <laughs> ก็ วันวันที่จิตไปเนี่ย เจอฝนแล้วก็เจอฟ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยได้ภาพที่ไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าใคร อยู่แถวนั้นหรือรักการถ่ายนกหรือไม่รู้จะไปถ่ายนกที่ไหนก็ แนะนำที่นี่ได้เลยค่ะ วัดเฉลิมพระเกียรติอยู่แถวพระรามห้าค่ะ ก็วันนี้จิตก็ฝากคลิป ก็ดูบรรยากาศดูท่าทางดูกิริยาของเขาก็แล้วกันค่ะ ก็ใครชอบ ถ่ายนกก็ลองไปดูนะคะ แต่วันนั้นที่จิตไปก็เจอไอ้พวกนี้ไอ้นกหลายๆชนิดค่ะ ก็จะมาเล่นน้ำ พวกไอ้นกไอ้เนี่ยนกเขานกฮูบนกเขาแมวนกฮูบอะไรเนี่ย ก็มีให้เห็นเหมือนกัน ไอ้โพรงนี้ ทางจิต ที่จิตยืนถ่ายนี่ก็จะเป็นต้นจามจุรีถ้าเข้าไป ทางไอ้ทางปกประตูปกติก็อยู่ไอ้ต้นเนี้ยโพรงนี้ก็จะอยู่ขวามือนะคะ ถ้าทุกคนเข้าไปในวัดก็ลองสังเกตอยู่ค่ะ ไอ้นกไอ้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโพรงเนี้ยก็ก็ไม่สูงเท่าไหร่ ช่วงนี้เขาจะมีหลายโพรงค่ะ หลายต้น เขาคลองไปเลย เพราะนกที่นั่นก็จะเยอะมากค่ะ ถ้าใคร ใครชอบโพรงไหนชอบต้นไหนก็ลองชอบไอ้มุมไหนก็ลองไปเลือกถ่ายได้ได้สะดวกเลยค่ะ เพราะว่ามีเยอะค่ะ เขามีหลายจุดค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กกไข่ก็จะได้ภาพแบบบรรยากาศที่เขาอยู่ในรัง ออกมาทักทายเราบ้างเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองเข้าไปดูแล้วไปชมกันนะคะ ระหว่างที่เข้าประตูก็จะมีแขกมาต้อนรับ ก็จะเป็นพวกนกยุงอะไร นกหางนกยุงอะไรเงี้ย ก็จะเป็น โอ้ก็อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ลองลองลองเข้าไปดูไปถ่ายไปชมกันนะคะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนละค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ถ้าจิตเจออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ชมได้ดูอีกนะคะ ก็วันนี้ก็ชมบรรยากาศนกแขกเต้าของจิตไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ